Dance.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์มีรถตู้เข้ามาใหม่เนี่ยประมาณ สิบ กว่าคันนะ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คันเลย แต่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยสดๆร้อนๆเนี่ย แปด คันนะครับ เป็นสเปค Toyota Commuter ปี สองพันสิบแปด เกียร์แมนนวลนะครับ สเปคสวยๆ เบาะโซฟาใหญ่เข้ามาแล้วนะ ช่วงก่อนหน้านี้นะเป็นจะเป็นปี สิบเจ็ด เบาะเดิม สี่ แถวใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมีได้เบาะโซฟาใหญ่เข้ามา แปด คันเลยนะครับ เลขไมล์น้อยสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน มากสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ แสนห้า แสนหก ราคาเท่ากันเลย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคา ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า ได้รถสเปคที่สวยมากๆ นี่ครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับ สภาพอันนี้คือเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้าง เพิ่งเข้ายังไม่ล้างสภาพแบบนี้ ล้างเสร็จปรับสภาพเสร็จสวย แน่นอนนะครับ อ่ะ จะได้เป็นล้อแม็กนะครับ แม็กแบบ two-tone นะครับ สิบห้า นิ้วแบบนี้นะครับ ผิวพรรณนะครับ ให้ดูนะครับ ผิวพรรณของตัวซุ้มล้อสวยๆแบบนี้นะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ คันนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ภายในกันก่อน วันนี้มารีวิวรวมๆนะ รีวิวรวมรวมๆให้ดู ตัวเลขไมล์นะ แล้วก็ป้ายทะเบียนก่อน ราคาคันนี้นะครับ เลขไมล์แสนสามห้านะ หนึ่งสามห้า คันนี้แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเบาะหนัง มาเดี๋ยวผมนะครับ พาชม คันนี้ก่อน นี่ ทะเบียนฮอถอเจ็ดแปดหนึ่งสี่นะครับ นี่สวยๆนะครับ ยังไม่ล้างเลยนี่สังเกตครับยังไม่ล้างเลยรอยช็อคอะไรยังเขียนอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ได้เป็นเบาะหนังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สามแถวเก้าที่นั่ง จดป้ายฟ้าถูกต้องตามกฎหมาย ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ เพดานนี่ขนาดยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำสปารถเนี่ยครับ สวยๆใสๆแล้วนะครับ มีเก๊ะมีสตูให้แบบนี้นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะ แต่คันนี้ครับ จะได้เป็นวิทยุเดิมนะครับ รถก่อนหน้านี้ของกสทชเนี่ยจะได้เป็นจอ Android ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ครับจะแตกต่างกันตรงที่จะเป็นวิทยุเดิม แต่มีจอกลางแบบนี้ให้นะครับ ลำโพงปรับไปอยู่ด้านบนให้แล้วนะครับ จดทะเบียนถูกต้องนะครับ ป้ายฟ้า อ่ะ เป็นรถบุคคลนะ ไม่เกินเอ่อเก้าไม่เกินสิบสองที่นั่งนะครับ ภายในก็จะประมาณเป็นเก้าครับ รถเอ่อ รถนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ รถหน่วยงานปลดประจำการ นอกจากคันนี้นะก็จะมีคันนี้ด้วยนะครับ เลขไมล์มันจะพอกันเลยนะครับ ใครสนใจทะเบียนไหนแจ้งมาได้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ รอบๆก่อน คันนี้ฮอถอเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ สเปคเดียวกันเลยนะครับ เลขไมล์ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะ น้อยสุด แสนสองนะครับ มากสุดแสนหกราคาเท่ากันเลย ส่วนคันนี้นะครับ รถของตำรวจนะครับ เป็นสเปคเดิมที่ผมบอกไปที่มันเข้ามาเยอะๆเป็นสิบคันนะแล้วเราก็ขายหมดนะครับ ตอนนี้เข้ามาอีกหนึ่งคัน ตอนนี้มีสต็อกแค่หนึ่งคัน คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนพอดี ทะเบียนฮศเก้าหนึ่งสี่สาม เลขไมล์หนึ่งแสนนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนล็อตปี สิบแปด นะครับเกียร์ manual เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนสองหมื่น นะครับ ลูกค้าต้องมีเงินดาวน์นะครับประมาณสัก สี่ห้าหมื่นนะออกรถได้นะ ถ้าเครดิตดีนะประกันเดี๋ยวเราทำแถมนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เงิน เงินซื้อประกันรถปอนหนึ่งปีแรกนะครับ บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากถ้าเครดิตดีเนี่ยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ แต่ถ้าบวกประกันชั้นหนึ่งปีแรกเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยก็จะดอกเบี้ยก็จะถูกขยับขึ้นเป็น สามจุดเจ็ดเก้า แต่ได้ฟรีประกันชั้นหนึ่งโปรโมชั่นมีเหมือนเดิมครับฟรี เก้าสิบ วันอ่ะหรือพี่ๆท่านไหนสนใจโม่งน้อยแนะนำคันนี้นะครับเลขไมล์น้อยนะเลขไมล์เป็นแค่แสนสองนะครับทะเบียนฮทแปดเจ็ดเจ็ดโม่งน้อย สามจุดศูนย์ จี แอล นะครับได้เบาะ หนังนะครับหุ่นยนต์นี่ สามเอ่อสามแถวเก้าที่นั่งคันนี้แปดแสนเอ่อหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะครับเลขไมล์น้อยไมล์แค่แสนสอง นะครับพี่ท่านไหนสนใจรถตู้ติดต่อผมได้เลยนะอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมนะล็อตล็อตเอ่อตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ปีสิบแปดกันต่อ อ่ะคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับล็อตปีสิบแปดอันคันนี้ล้างแล้วนะอันนั้นยังไม่ล้างนะครับถ้าล้างแล้วนี่ครับล้อสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ คันนี้รอปรับสภาพนะ เอ่อคันนี้ไมล์แสนสามห้าเท่ากันเลยนะครับ เราถอดเบาะไปปรับสภาพอยู่นะครับตอนเนี้ยเบาะเนี่ยโดนเอาไปทำสปาอยู่นะขัดใหม่ นี่สวยๆแบบนี้นะครับสเปคล้อจะได้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ได้ยาง Bridgestone ด้วยสำหรับทะเบียนนี้เลขไมล์เท่ากับคันแรกที่ไปดูเลยนะครับแต่คันนี้ล้างแล้วนะครับกำลังอยู่ในช่วงเก็บงานแต่คันนั้นนะเพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับกระจกข้างเดิมแท้โตโยต้านะครับคันนี้ภายในยังไม่มีเบาะนะเขาถอดเบาะไปทำนะครับสำหรับเบาะที่นั่งเยอะนะมันก็จะทรุดใช่ไหมครับเราก็จะถอดไปทำ คันนี้ทะเบียนฮฮถเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะไมล์แสนสามห้าพันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ล้างเหมือนกัน นะครับฮถ เจ็ดเก้าสองศูนย์ อ่าใครสนใจนะครับทะเบียนไหน add ไลน์นะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เดี๋ยวส่งรูปให้เลือกดูทีละคันแบบสภาพยังไม่เอ่อเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูทีละคันเลยสเปคเดียวกันหมดนะครับเป็นเอ่อเหมือนกับคันแรกนะครับ แต่อันนี้ให้ดูรอบให้ดูรอบๆนะเพราะว่ามันเข้ามาเยอะนะ มันเข้ามาประมาณแปดคันสเปคเนี่ยครับ ราคาเท่ากันทุกคันนะครับย้ำอีกทียังไม่ติดจองสักคันเพราะเพิ่งเข้านะเพิ่งเข้ามาแค่สองวันเองนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนสองหมื่น โปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันนะครับดอกเบี้ยถ้าไม่เอาแถมประกัน สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าปีนะครับหรือจะผ่อนหกปีเจ็ดปีก็ได้แต่ดอกก็จะประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับฮถ เจ็ดเจ็ดห้าสามนะครับอีกหนึ่งคันสเปคเดียวกันเหมือนกันเดะเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันที่เราเปิดตอนแรกนะครับนี่ อันนี้ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะทะเบียนก็สวยนะครับ ราคาเท่ากันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายกันดีกว่าคันนี้ นี่ท้ายนะครับนี่ได้เป็นเบาะนะครับ เบาะ วี ไอ พี นะครับตัวใหญ่โซฟาใหญ่แบบนี้มีจอกลางแบบนี้นะครับภายในเหมือนกันทุกคันนะครับภายในเหมือนกันทุกคันมีถังดับเพลิงให้ทุกคันนะครับด้านล่างปูพรมยางให้นะครับ มีถังดับเพลิงให้แบบนี้มีม่านให้แล้วนะครับเป็นกระจกมืดอยู่แล้วนี่ สวยๆแบบนี้นะครับพี่อดใจไหวเหรอครับสนใจนะครับโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ หรือแอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ นึกถึงรถตู้นะครับนึกถึง channel นี้เท่านั้นนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรโทรมาปรึกษากันได้ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับใครกำลังมองหาเอาไปทำรถบ้านนะครับเอาไปวิ่งงานภูเก็ตเนี่ยผมแนะนำโอ้โหปีสิบแปดด้วยนะครับวิ่งกันได้อีกยาวๆนะครับรถเพิ่งสี่ปีหน่อยๆนะครับ สนใจนะครับรีบโทรรีบแอดไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ